สวัสดีครับ ขอต้อนรับผู้ชมเข้าสู่รายการสาระยามเช้าในวันจันทร์ที่ สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ขณะนี้เป็นเวลา หกโมงตรงแล้วนะฮะ ก็ครึ่งชั่วโมงต่อจากนี้นะฮะคุณผู้ชมก็จะได้รับชมเอาชีวิตรอดซีซั่นที่ สิบเอ็ด ตอนที่ สามสิบเอ็ด แล้วนั่นเองนะฮะ ซึ่งก็จะสืบเนื่องจากสัปดาห์ที่แล้วนั่นเองนะที่เราได้ทำการดูดน้ำออกไปนะฮะ วันนี้เรานะฮะก็หลังจากที่ดูดน้ำแล้วเนี่ยเราก็จะสามารถที่จะเคลียร์วิหารได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะฮะ ตอนนี้นะฮะในในส่วนของพื้นที่ของวิหารเนี่ยนะฮะก็จะสะอาดปิ้งเลยนะฮะ จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะฮะ ยาอ้าวโอ้ยคุณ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 ผู้ชมคุณผู้ชมเฮ้ยมันมาแล้วแล้วไม่มีอะไรฆ่ามันด้วยอ่ะ คุณผู้ชมเราจะได้ trident หรือไม่ต้องรอติดตามชมกันนะฮะ โอ้อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งขอร้องขอร้องหยุดก่อน stop stop your action everything jingle bell hello good morning ขอ trident หน่อยได้ไหมจะตายแล้ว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  เฮ้ยได้ตายก่อนได้แน่เลยอ่ะเฮ้ยแต่ถ้าได้นี่คือแบบโชคของโชคดีเลยนะคุณผู้ชม เราจะได้อย่างรวดเร็วทันใจนะฮะโอ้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 อันนี้ปักเค้กวันเกิดหรือยังไง เดี๋ยวเดี๋ยวขอกินก่อนขอกินก่อนขอกินก่อนแล้วประเด็นคือดาบไม่มีอ่ะดาบมันพังไปแล้วยังไม่ได้ไปหาซื้อใหม่ ไปตายซะ อุ้ยเฮ้ยโอ้โหโอ้โห ได้ trident ด้วยคุณผู้ชม คือเข้าเกมมาอยู่ดีก็เจอหอกอะ trident อะมันปักอยู่ตรงแถวๆเนี้ย ก็งงดิว่ามันคืออะไร <laughs> ได้ trident ด้วยสุดสุดเลยวันนี้เอา lucky day จริงๆนะฮะอ่าได้ trident มาโดยบังเอิญ ดีจริงๆนะฮะอืมโอเคขนาดไม่ได้ใช้ดาบฆ่านะเนี่ยใช้ pickaxe ฆ่าเนี่ยโอ้โห สุดสุดยอดแล้วอ่ะคือที่สุดแล้วแหละ <laughs> นะฮะ ขอต้อนรับผู้ชมเข้าสู่
ฮะ
โอ้ปาโรมาดูมีความสุขจริงๆนะฮะขอต้อนรับผู้ชมเข้าสู่เอาชีวิตรอดสาระยามเช้าในช่วงของ เฮ้ยก็พูดไปแล้วเอออะไรเนี่ยงงละนะฮะวันนี้เนี่ยก็อย่างที่เห็นว่านี่ก็คือเอ่อ Ocean Monument ในรูปแบบที่เอ่อตากแห้งเรียบร้อยนะฮะเออเราเอาไปตากแห้งแล้วนะฮะน้ำหายหมดเลยนะฮะโลกร้อนอะไรอย่างงี้นะ global warming เออนั่นแหละ วันนี้เรามาทำอะไรแน่นอนว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เราจะต้องมาขุด ขุด ขุดตรงนี้ยังขุดอะไรอะร้องเพลงอะเออแล้วก็เปียโนเนี่ยเขาไม่มีที่ขุด Silk Touch นะ ดังนั้นแล้วเราจะให้เขาขุดแค่ธรรมดาไป ส่วนไอ้พวก sea lantern อะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวเราไปขุดเองเนื่องจากว่าเรามีที่ขุด Silk Touch คือจริงๆถามว่า Silk Touch สามารถซื้อได้ไหมจริงๆมันก็ซื้อได้ แต่ว่าเนื่องจากว่าอืมระยะทางระหว่างบ้านกับที่นี่มันไกลเกินไปเราขี้เกียจดังนั้นเราก็เลยจะเริ่มเลยนั่นเองนะฮะ เราก็จะลงบันไดมาแบบนี้นั่นเองนะฮะ ลงบันไดเราจะต้องไปเริ่มขุดจากที่สูงก่อน เนื่องจากว่าเราก็จะได้ทำไปเป็นทีละ step step เนาะ ถ้าสมมุติเราทำจากข้างล่างก่อนปุ๊บ โอ้โห เละแน่นอนอย่างนี้ ต่อตัวกันวุ่นวะวุ่นวายแน่นอนนะฮะ ของเรามันเป็นที่ขุดแบบ efficiency ไฟว์ อะนะ เออ ไม่อยากจะโม้ <laughs> เอาไม่พูดจะไม่คิดจะพูดอะไรหน่อยเหรอ
พี่โม
เอาเงียบไปเลย ฮัลโหล
ขุดเลยเหรอ
อ่า ขุดเลย ขุดเลย นะฮะ วันนี้เราก็จะมาขุดกันนั่นเอง มาไถ ไถอะไรล่ะ เราก็จะมาทำให้ที่นี่นะฮะ มันโล่งนั่นเองนะฮะ เออ นี่ มันก็จะได้โล่งสะอาด เราจะได้ทำฟาร์มง่ายๆนะฮะ อ่า คือการขุด monument นี่มันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายอยู่นะ มันก็เอาตัวเอาเรื่องอยู่ เอาเรื่องอยู่ นะฮะ เราก็ต้องขุดกันต่อไป เออ แล้วไม่ใช่แค่ว่าขุดอันนี้เสร็จนะฮะ เราก็จะต้องไปขุดข้างล่างอีกนะฮะ ให้ไปถึง Y ที่แบบต่ำที่สุดเท่าที่จะทำได้เพื่ออะไรนะฮะ เพื่อที่ว่าเราเนี่ยก็จะได้เขาเรียกว่าแบบ อืม ทำฟาร์มได้เต็มประสิทธิภาพมันเองนะฮะ มีที่สำหรับเครื่องคัดยงคัดแยก แต่ว่าเราคงไม่ลงลึกขนาดนั้นนะนะ เราคงไม่ถึง Y แบบหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย เออ อันนั้นก็เกินไปเนาะ เราก็จะแบบ จะแบบ <laughs> เราก็จะแบบ เออ ถึงประมาณสัก Y เอ่อ เอ่อ ยี่สิบ สามสิบ อะไรประมาณนั้นน่ะ เอา เอาให้มันพอทำฟาร์มอะไรอย่างงี้ได้เนาะ เราก็คงไม่แบบเอาไปถึงลึกสุดของปัตตภีนี้นะฮะ เออ เอาไม่ไปถึงชั้น เออ มันไม่ โลก โลกในเกม Minecraft มันไม่มีพวกแบบคออะไรอย่างงี้เนาะ mental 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 โอ้ มีน้ำด้วย โอ้ อุดไม่หมดเหรอเนี่ย นะ มันอยู่ในซอกอะไรอย่างงี้ ใครจะไปเห็นใช่ไหม เออ มันไม่มีแบบ core mental inner core outer core อะไรอย่างเงี้ย เพราะว่า Minecraft นั้นสร้างอยู่บนทัดฐานที่ เอ่อ เรียกว่าโลกแบน โลกมันแบน โลกมันแบน ใช้ได้จริงเฉพาะใน Minecraft เท่านั้น มันก็จะไม่มีพวกแบบเปลือกโลก crust เอ่ย mantle core อะไรอย่างเงี้ย มันจะไม่มี อันนั้นก็คือโลกกลม อันนั้นคือโลกจริง แต่อันเนี้ยโลกปลอม โลกแบน โลกแบนนี่แบบเออ
วิชาการ
โลกแบนนี่ก็คือแบบโลกที่ เออ ถูกสั่งห้ามหรือปะ
อย่าหาเล่นโอ้เล่นมุกไปอีกแล้ว
<laughs> โลกแบนก็ใจมุกใช่ไหมเออดีมาก โลกแบนคืออะไร
<sighs>
โลกแบนคืออะไรที่ถูกสั่งห้ามอ่ะคืออะไร
แบนก็คือแบน
โดนแบนอะไรอย่างงี้นะฮะ B A N น่ะเออ <laughs> โอ้ เราเพิ่งได้เอ่อ Dark Prismarine เหรอเนี่ยว้าวโอ้โอ้แหลก แบนแบนอะไรเนี่ยอะไรอะไรพิมพ์อะไรเนี่ย
แบน
แบนโอ้ย
โอ้ย
ฮัลโหล ฮัลโหล ลงไปซะลึกเลยแถมชุดเกราะก็กากอีกเกือบตายแล้ว
หาย หายไปกับตา
ไม่เอาไม่พูดอย่างนั้นสิ แล้วค้างคาวมาทำอะไรเนี่ย มาทักทายฮัลโหล say hi เย่ก็นะฮะนี่เห็นไหมแป๊บเดียวเราก็ขุดไปหายไปเยอะแล้วนะฮะถามว่าจริงๆแล้วมันเป็นแค่แบบส่วนเล็กๆของ Ocean Monument ไง มันก็เลยดูขุดเร็วอะไรอย่างนี้เออแต่จริงๆแล้วถามว่ามันจริงไหมไม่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  เนี่ยรู้สึกว่าเห็นไหมเห็นไหมคุณผู้ชมเคยบอกอยู่เนาะเอ๊ะเคยบอกหรือเปล่า ว่าเจ้า Prismarine เนี่ยมันจะเปลี่ยนสี อ่ามันเปลี่ยนสีได้แต่ว่ามันแบบต้องใช้เวลาในการสังเกตนานนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยถ้าอยากเห็นชัดเจน ก็ต้องอัดคลิปเอาไว้นะยืนจ้องอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบเออเขาเรียกว่าอะไรอะแบบ เอาคลิปไปเร่งความเร็วอะไรอย่างเงี้ยเออก็น่าจะเห็นผลที่น่าจะชัดเจนนั่นแหละ แต่ดูจากตรงนี้มันก็ค่อนข้างที่จะเปลี่ยนสีนะจำไว้นะฮะคุณผู้ชมตอนนี้มันเป็นสีออกฟ้าๆนะฮะเดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะเปลี่ยนเป็นสีอะไรนะฮะ แต่มันก็เปลี่ยนช้านั่นแหละอ้าว
ที่ขุดพังแล้ว
ไปค้าใหม่นู้นไปเลยไปเลยไปเลยกลับไปที่เกาะอันนั้นเลย มันจะมีเออเหล็กเหล็กอยู่บนกล่องบนสุดเลยอ่ะมันมีเหล็กกับ
อ๋อ
stick อยู่เออมันไม่มี stick แต่ให้เอาไม้ไป craft เอาเอง เนี่ยคุณผู้ชมเห็นไหมมันเริ่มเป็นสีน้ำเงินเข้มละเออเนี่ยเห็นไหมมันเปลี่ยนมันเปลี่ยนอัตโนมัตินะฮะแต่ว่ามันจะแบบ
โอเค
เปลี่ยนไปกว่าจะเปลี่ยนเนี่ยเห็นไหมตอนนี้มันเริ่มซีดแล้วฮะเริ่มซีดเริ่มซีดอะไรอย่างเงี้ยอ่ะเริ่มเปลี่ยนเป็นสีเขียวอ่าเห็นไหม แต่ถ้าอยากเห็นชัดเจนก็อย่างที่บอกไปกรอคลิปเอานะฮะเอาให้มันเร็วสุดๆไปเลยอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะเห็นผลที่ชัดเจนแน่นอนนะฮะ ชัดเจนชัดเจนนะเออ <laughs> อะไรเนี่ย
อืม
จนจนถึงป่านชะนี้นะฮะเอ่อที่ Ocean Monument ของเราก็ยังไม่มีเตียง เจริญหอนะโยม Phantom มาก็เท่ากับอะไรนะฮะก็คือเท่ากับว่าเราก็จะต้อง fight กับมันนั่นเองนะฮะ สุดยอดไปเลยเนาะเออแล้วก็ถามว่าไอ้บล็อกพวกนี้เนี่ยขุดแล้วเอาไปทำอะไรนะฮะเราก็เอาไป reuse นะฮะเอาไปสร้างฟาร์มนี้ต่อนั่นเองนะฮะเออดีไหมดีไหมดีเป็นการที่ฉลาดมากนะฮะแล้วพอ อะไรอ่ะ
อ้า
<laughs> ไหนไหนไหนไปดูซากศพ
โอ้ โหอีกโอ้โผล่อีกทีที่บ้านเลยอ่ะ เอ้ยเดี๋ยวอย่าเพิ่งเก็บของนะเดี๋ยวไปเก็บเอง
<laughs> ของอยู่ไหนอ๋อ
โอ้ย โอเคทางนี้เนาะเนเธอร์
โอ้น่าสงสาร
แล้วเรือมันอยู่ที่โมนูเมนต์แล้วว่ายน้ำเอาสินะเอ้ยไม่ดิมีไม้อยู่ในกล่องเออได้อยู่
เอออย่าคาบเรือใหม่ดิว่ายมา เปลืองเปลือง
ฮะ
เปลืองเปลืองโอ้ว่ายประจำไม่ต้องห่วงหรอก
โอ้
ไม่ได้เหนื่อยขนาดนั้น
รับบทเป็นนางเงือก
อะไรนางเงือกโอ้โหเงือกบานเลยทีเดียวไม่เกี่ยวละ <laughs>
อุ้ยรอดว่ะ
อะไร
เกือบเกือบเกือบตกอีกรอบแต่เกาะบันไดทัน
อยู่ไหนเนี่ย อ๋อ <laughs>
ของอยู่
มี experience ลอยด้วย
โอ้ย อืม
<laughs> ขำอะ
โอ้เออหยุดขำเลยนะ
กางเกงก็ไม่ใส่ กางเกงก็ไม่ใส่อุ้ย
นิสัยแย่มาก
อุ้ยอุ้ยกางเกงก็ไม่ใส่ คือจริงๆแล้วอ่ะเราจะต้องอยู่กับฟาร์มนี้ไปอีกนานพอสมควรเลยไปอีกหลายคลิปเลยทีเดียวนะฮะเนื่องจากว่ามันยังไม่เสร็จนั่นเองนะฮะ <sighs> เป็นฟาร์มที่ใช้เวลานานแล้วก็เป็นฟาร์มที่ใหญ่มากๆนะฮะใหญ่ยิ่งกว่าฟาร์มเหล็กอีกฟาร์มเหล็กมันแบบเป็นฟาร์มจิ๋วๆอ่ะ เออแต่ว่าอันเนี้ยใช้เวลานานมากนะฮะนานกว่าฟาร์มเหล็กหลายเท่าเลยแถมประสิทธิภาพเนี่ยอาจจะ <laughs> ไม่รู้สิ จะดีกว่าหรือร้ายกว่าเอ้ยจะดีกว่าหรือแย่กว่าก็ไม่รู้นะเมื่อเทียบกับฟาร์มเหล็กอะไรอย่างเงี้ยแต่ไอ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 อะไรนะ Ocean Monument เนี่ยไอฟาร์มเนี้ยมันมีดีแค่เอิ่ม เอ่อเอาไปสร้างพวก decoration อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าถ้านำไป ใช้ประโยชน์ craft ของอะไรอย่างเงี้ยมันก็ ไม่ค่อยมีเท่าไหร่อะนะ คือมันดีแค่ decoration อย่างเดียวอะไรอย่างเงี้ยเออ มันก็แบบ เหล็กมันยังแบบสามารถที่จะนำไป craft ต่อใช่ไหมทำเป็นอุปกรณ์ชุดลงชุดเหล็กอะไรอย่างนี้ได้ เออจะบอกชุดนงชุดหนัง <laughs> เหล็กเอาไปทำชุดหนัง อย่านะอย่านะ เห็นไหมว่าถืออะไร เห็นไหมว่าถืออะไร
อะไรถืออะไร
โอ้ยปั่นไม่โดนด้วย <laughs> โอ้
อ่า
ไม่ลงด้วยไม่ลงด้วยโอ้อึดถึกทนอย่านะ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 คือว่าเออเราก็ควรที่จะแบบทำทุกอย่างให้มันเป็นลำดับขั้นตอนอะนะฮะ เราก็จะได้เออเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันจะได้แบบทำงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพอะไรอย่างนี้ อย่างเช่นว่าแบบอยู่ดีก็โอ้โหรีบไปดีเอ็นเลยรีบไปดีเอ็นจ๋าเลย นะแต่ปรากฏ เอาปีกมาแต่ไม่ได้บินเพราะว่าไม่มีพลุหรือ firework อะไรอย่างเงี้ยมันก็แบบฮึมนะฮะร่วงอีกแล้ว อะไรอย่างงี้เนาะเออ เราก็ต้องทำทุกอย่างให้มันเป็นลำดับขั้นตอน อันไหนมาก่อน อันไหนมาหลัง เราควรจะเรียงลำดับความสำคัญ แล้วมันจะทำให้การทำงานของเรานั้นน่ะทำไปได้อย่างไหลลื่นและมีประสิทธิภาพ ยังไงอย่างเช่นแบบ อ่ะ ถ้าเราเอ่อ ทำฟาร์ม monster ก่อน อะไรอย่างเงี้ยนะ อ่า แล้วก่อน แล้วก็ค่อยไป The End อะไรอย่างเงี้ย พอได้ปีกมาปุ๊บ เราก็สามารถที่จะนำไปบินได้เลยนั่นเองนะฮะ มันก็จะได้แบบไหลลื่นไม่มีสะดุดอะไรอย่างเงี้ย non-stop แต่ถ้าสมมุติว่าเราเรียงลำดับความสำคัญไม่ถูก เราไป The End ก่อน ไปเอา Elytra มาก่อน แล้วเราค่อยมา เอ่อ ทำฟาร์ม monster อะไรอย่างเงี้ย อ่ะ มันก็จะกลายเป็นว่าแบบ ได้ปีกมาปุ๊บ ก็เอามาดองไว้อย่างนั้นอะยังใช้ไม่ได้ อะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นนะฮะ เต้นตื่นเต้น
จากตอนแรกที่แบบโคตรใหญ่ตอนนี้
หายไปไหนนะ
รู้สึก ภูมิใจ
นาฬิกาสิบห้านาทีพักกันสักครู่นะฮะแล้วเดี๋ยวช่วงหน้าเนี่ยเรามาขุดกันให้เสร็จนะฮะ นาฬิกาสิบเก้านาทีกลับมาสู่ช่วงที่สองของรายการสาระยามเช้าเดี๋ยวช่วงนี้นะฮะเราไปขุดไอ้ส่วนที่เหลือเล็กๆน้อยๆเนี่ยนะให้มันเสร็จสักทีนะฮะ อยากรู้มันกินอาณาบริเวณกี่ช้างอ่ะโอ้กินหลายช้างกินหลายช้างอยู่
เยอะอยู่นะเนี่ย
สอง สามโอ้โหสี่ แถวหนึ่งได้สี่ส่วนด้านลึกเอ่มหนึ่ง
สี่ หนึ่ง สามสี่
สอง
สี่คูณสี่
สามเออสี่คูณสี่สี่คูณสี่
โอ้
ก็คือเอาสิบหกไปคูณสิบหกเอ้ยเอ๊ะพูดอะไรเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ก็ก็คือใช้เยอะอยู่อ่ะเอ้ยขอที่คุณหน่อยดิแบ่งมาสักอันสองอันหน่อยเอาไปไหนละ
เดี๋ยวนะอยู่ข้างล่างอ่ะ
มาแหละ
เออขึ้นได้อยู่เลยเอ้ยไม่ได้ว่ะไม่ได้เออ
เอานี่ มันขนาดสี่ช้างคูณสี่ช้างแล้วหนึ่งช้างมันคือสิบหกคูณสิบหก โอ้ ถ้าเอาเอาแค่ถ้าถ้าเราคิดแค่ความยาวรอบรูปโอ้โหคณิตศาสตร์ก็มาก็คือแบบ มันมีสี่ช้างดังนั้นแล้วหนึ่งด้านมันคือสี่เหลี่ยมจัตุรัสว่าง่ายๆอ่ะ แล้วเสร็จแล้วหนึ่งด้านมันมีสิบหกความยาวสิบหกใช่ปะ มันก็คือเอาสิบหก ไปคูณกับสี่ ได้เท่าไหร่ สิบหกสี่ เอ่อหกสิบสี่ปะ
หกสิบสี่
อ่ามันได้หกสิบสี่เสร็จปุ๊บงั้นแปลว่าอีกด้านหนึ่งอ่ะก็หกสิบสี่ดังนั้นแล้วรวมสิริรวมสี่ โอ้อะไรเนี่ยทำอะไรเนี่ย สิริรวมแล้วสี่ด้านก็จะได้เอ่อ เท่าไหร่ สี่ด้านก็จะได้ สองร้อยห้าสิบหก เนาะ เพราะหกสิบสี่บวกหกสิบสี่ เอ้ย เออ เออ ใช่ โอ้ย เริ่มงงละ เดี๋ยวนะ หกสิบสี่บวกหกสิบสี่บวกหกสิบสี่ หกสิบสี่บวกหกสิบสี่บวกหกสิบสี่บวกหกสิบสี่ บวกกันสี่ครั้งอ่ะ ก็จะได้ สองร้อยห้าสิบหก ว้าว สุดยอดไปเลย โห ความยาวรอบรูป สองร้อยห้าสิบหก บล็อก นั่นคือแค่ความยาวรอบรูป แต่ถ้าสมมุติว่าคำนวณพื้นที่ อันนี้ยังไม่คำนวณความลึกนะ
อื้อหือ
<laughs> สิบหกคูณสิบหก โอ้ my god ไม่อยากจะคิดเลย อันนี้คือแค่พื้นที่แค่แบบบล็อกเดียวอ่ะ คือแบบ layer เดียว y เดียวอ่ะ หกสิบสี่ เอ้ย สอง เอ่อ เท่าไหร่ สิบหกคูณสิบหก อ่ะ แล้วความลึกมันอ่ะ โอ้โห ลึกเยอะอยู่นะ ถึง y สี่สิบ อ่ะ แต่สูงสุด y เท่าไหร่ไม่รู้อ่ะ ก็ถือว่าแบบ โอ้ my god
ไม่เยอะตรงไหนเอาปากกามาวง
เป็นฟาร์มที่แบบใหญ่พอสมควรเอาเรื่องเลยแหละ โอเค ตอนนี้ใกล้จะเสร็จแล้ว ขุดขาออกไปหมดหรือยัง
โอ้
ขาหมดแล้วเหรอ
คุณมาแล้วคุณมา
เฮ้ย
อ๋อ
อีกนิดเดียว
อ๋อ
ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดตึ้งเย้
โอ้บล็อก
ฮะ
finally
เสร็จแล้ว คืนนี้ก็จะได้นอนแล้ว
ไม่ขาออกหมดแล้ว โอ้ ปวดหลังมากรู้สึกแก่รู้สึกแบบ
นี่เราถ่ายทำกันเกือบจะสองชั่วโมงเลยนะ พอแบบไม่น่าเชื่อ อ้าล่วง
เป็นไรอ้าว
อ้า เออ
ไปล่วงลงไหนเนี่ย อ๋อเห็นแล้วเดี๋ยวล่วงลงนั้น
กระโดดข้ามไปไม่ถึง เตาเผาขวาง ใครวางนะ คือทุกทีจะกระโดดลงไปไง แต่คราวนี้มันกระโดดลงไปไม่ได้แล้ว เพราะว่ามันหายไปแล้วฐานอะ อู้
เออ
ครึ่งดวง
เกือบตายอีกรอบก็น่า
ครึ่งดวง ครึ่งดวงอาหารอาหาร
ตายอีกรอบมีฮา
อาหาร
ขากลับมาถึงแล้ว
เหลืออยู่ครึ่งดวง เลเวลคือหายหมดเลย เก็บไปปะเนี่ย
ไม่ได้เก็บอยู่ตรงนู่นตลอด
อ่า มันหายไปไหนอะ ช่างมันเถอะ เก็บใหม่ได้
ตายมันก็หายไง
มันไม่หาย มันต้อง อุ้ย เอาอีกแล้ว
เอ้าเอ้าเป็นไรอ่ะ
<laughs> กระโดดไปไม่ถึง ไม่ถึงเตาเผาอ่ะ ไม่ละ ไม่กระโดดละ ไม่กระโดดละ เดี๋ยวไปเข้าทางฝั่งน้ำเอาก็ได้
เออ อยู่ดีๆเถอะนะ
โอ้ยตายแล้ว พิกลิน อย่า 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 ฉันจะตายจากพิกลินเนี่ยแหละ
ฮะ
โอ้ย
เอ้ามีพริกเล่นในอันนั้นเหรอ
เออ ขวางทางตั้งสามตัว มันจะเข้ามาแล้ว อย่า อย่า อ้าว โอ้ย พิกลิน การไปเอาของนี่มันยากจังเลยเนี่ย โดน Piglin ตามมาไล่ฆ่าถึงประตูอ่ะ คิดดูดิ แล้วตอนนี้คือ Piglin มันไปดักรออยู่หน้าประตูแล้วนะ ที่เกาะอะ ช่วยจัดการกับมันให้หน่อยดิ
ฮะ
จัดการกับมันให้หน่อย ไม่มีชุดเกราะไม่มีอะไรเลยเนี่ย
รีบวิ่งเข้าประตูดิ
ไม่คือมันไปอยู่หน้าประตูแล้ว มันออกไปสู่โลกแห่งความจริงแล้ว
อ้าว ก็วิ่งไปปุ๊บแล้วก็วิ่งเลย
มันต้องว่ายน้ำอีกอะไม่มีเรือด้วย
โอ้ยพิกลี่มันว่ายน้ำไม่ได้หรอกไหม
เออ รู้แต่ว่ามัน เออน่า เอาเรือมารับหน่อย
เดี๋ยวของหายนะ
โอ้ยน่า เข้าประตูละ
ครับ
teleport อยู่ แป๊บนึง แวบ
แล้วก็วิ่งเลยวิ่งลงน้ำเลย
วิ่ง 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 โอเค
มันทันแหละ
มันทำอะไรอยู่ที่เกาะเราก็ไม่รู้อะ
เออ
Piglin นี่นะ
เดี๋ยวมันก็กลายเป็น ไฟพิกลินอะ
ฮะ Zombify ไม่ใช่ ไม่ใช่ Piglin เฉยๆ เอ้ย ไม่ใช่ pig เฉยๆอ๋อ
เอออะไรสักอย่างแหละจำไม่ได้
เออ นั่นแหละ โอเค ลงดีๆ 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 อุ้ย
ลงดีๆจ้าของตรงนี้ก็มี โอ้ยเนาะ
แป๊บแป๊บ เหนื่อย ตายหลายรอบแล้วเกิน ไม่เอาแล้ว ไม่กล้าเล่นแล้ว <laughs> ลงฝั่งทางทะเลก็ได้
แน่ตรงนี้เหรอ เอ้าก็ได้นี่
มันกระโดดไม่ได้ ไม่เอาแล้วไม่ไม่ไม่กล้าแล้วไม่กล้าแล้ว
อ่ะ
อ้อมเอา อ่า เก็บของ เก็บของ เก็บของเป็นเหตุ อะไร
ตกลงมาแต่วางน้ำทัน
ชิ
เกือบแหละ
มีน้ำอยู่ในตัวนี่เชอ ของเต็มอ่ะ เต็มตารางนิ้วเลย ถ้ามันไม่มีไอ้พวก
เกือบตายเลย
prismarine crystal prismarine shard นะ มันจะได้พอดี <laughs> เออ
อุ้ย
<laughs> โอ้น่าสงสาร เดี๋ยวเอาเรือไปรับ
ไม่น่าเลย
เดี๋ยวไปฆ่าไอ้
ไม่น่าเลย
ที่เหลือก่อน
ไม่น่าเลย ไม่น่าสั้นเลย
<laughs> อ้าว Piglin หายไปแล้วเหมือนจะกลับเข้า Nether ไปแล้วมั้ง ไม่รู้อะ ไม่เห็นอะ
น่าจะตายแล้วแหละ เอ้ยไม่ดิเอ้ยมันตายปะวะ
เอ๊ะ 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 อ๋อ
โอ้ยนอไม่น่าเล่นเลย
เฮ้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 งั้นก็ว่ายน้ำมาเองได้เนาะ
<laughs>
ไม่ต้องเอาเรือไปรับ
โอ้ยวายถูกรอบ
<laughs> โอเค สาม เอ่อ สี่กล่องใหญ่ เก็บของเต็มทุกกล่อง เป็นของที่มาจาก Ocean Monument ทั้งหมดเลย สุด สุดสุดอะ สุดยอดไปเลย เยอะมาก เยอะแบบเยอะไม่ไหวแล้ว ตายแล้ว อะไรอย่างงี้ เยี่ยมไปเลย แต่มันก็จะมีบางส่วนที่มันแบบ อุ๊ย อะไรอะ บางส่วนที่มันแบบ เออ หายไปตามกาลเวลาบ้างอะเนาะ แต่ก็ไม่เป็นไรหรอก ก็ถือว่าได้เยอะอยู่แล้ว เออ โอเค
ว่า
Interesting Farm
อุ้ยทำไมมีดาวแถวนี้ด้วย Under the sea
ฮัลโหล มาหรือยัง
เฮ้ย
ฮะ
เฮ้ยมีดาวด้วย Drums
มาหรือยังเนี่ย อ่า เห็นละ เห็นละ เห็นชื่อละ หวัดดี เอ้ย อย่าเล่นพี่เลน อย่าเล่นพี่เลน
โอ้ยเวลจากสี่เหลือสาม
จากเลเวล สี่สิบสอง เหลือศูนย์เนี่ย มันหายไปไหนหมดก็ไม่รู้
ตายแล้วเลเวลชอบเหลือนิดเดียวโอ้ยตีทำไมเนี่ยเออ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเกือบร่วง
โหใจเดียวเมื่อกี้กด เอฟ ห้า อยู่ไม่ได้ดูดีๆ
อะเหรอ โอเค โอเค ขึ้นมาปิดคลิปมา
เดี๋ยวละไป
แต่คือแบบภาคภูมิใจในของที่ได้มามากเลยเนาะ เอา เอา เอา
เอาอีก
เขามีหนามอ่ะ
คัน
อ่ะ ก็ อุ้ย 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 ดาว ดาว
ฟักค่ะ
อะไรอ่ะ โอ้ ฟ้าผ่า
ดาวดาวไม่ผ่อน
นะฮะ ก็ทั้งหมดนี้ก็คือ เอ่อ การ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไร ขุด Ocean Monument ในวันนี้นั่นเองนะฮะ ก็ใช้เวลาถ่ายทำนานพอสมควรเลยทีเดียวนะฮะ ฟ้าผ่าด้วยนะฮะ อ่ะ เราก็ขอปิดคลิปเพียงเท่านี้เลยนะฮะ ก็หวังว่าตอนท้ายเมื่อกี้นั้นนะฮะ ที่การตายเกิดขึ้นถึง สามสี่ ครั้งนั้น ก็น่าจะเรียกรอยยิ้มให้คุณผู้ชมในเช้าวันนี้ได้นะฮะ ก็ขอขอบคุณที่ติดตามรับชมในวันนี้นะฮะ พบกันใหม่คลิปหน้าลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ก็ทั้งหมดนี้นะฮะ ก็จะเป็นการที่เราเอาวิหารออกจากในส่วนบริเวณของ Ocean Monument นั่นเองนะฮะ จริงๆก็ไม่ใช่ยกออกอะไรนะฮะ ก็เป็นการขุดออกนั่นเองนะฮะ ซึ่งใช้เวลานานพอสมควรเลยฮะ ทำคนเดียวนี่ก็ต้องเป็นคนที่ว่างจริงๆนะฮะ ถึงจะทำได้ ไม่ก็ค่อยๆทำ ค่อยๆเป็นค่อยๆไปกันนั่นเองนะฮะ แล้วก็วันนี้เนี่ยโชคดีมากๆเลยนะที่เราได้ trident มาด้วยนะฮะ เอาจริงๆแล้วเราฆ่าตัวที่มี trident เนี่ยสองตัว ตัวแรกนะฮะก็คือได้ trident เนี่ยเราฆ่าด้วย diamond pickaxe ส่วนอีกตัวหนึ่งฆ่าด้วยดาบเหล็กที่ทำมาใหม่อะไรอย่างเงี้ย แต่ไม่ได้นะฮะ ก็เป็นเรื่องที่แปลกมากๆเลยทีเดียวใช้ pickaxe นะฮะ แต่ได้ trident ด้วยนั่นเองนะฮะ อ่ะ ก็เอาเป็นว่าติดตามกันได้ใหม่ในสัปดาห์หน้านะฮะว่าจะทำอะไร ส่วนสัปดาห์นี้หมดเวลาแล้วลาไปก่อน สวัสดีครับ